สวัสดีจ้า เล่นกับพี่น้ำพลอย พี่น้ำพลอยนอนแล้ว ฝั่งนี้ก็เป็นคอกของเด็กน้อยค่ะ แสงอรุณ น้ำฝน น้ำพลอย พี่น้ำพลอยนี่กะ อายุสองปีแล้วค่ะ สองปีหนึ่งเดือนค่ะ อายุ รุ่นพี่งามตาอยู่เดือนหนึ่งค่ะ พี่งามตาเพิ่นสองปีสองเดือนเนาะจ้ะ อัตลักษณ์ของพี่น้ำพลอยค่ะ พี่น้ำพลอยเป็นลูกสาวของพ่อเก้าเจริญจ้ะ หน้าตาสวยนะคะ อัตลักษณ์ควายไทย ครบค่ะ ตาแต้มแก้มจ้ำ คอสองอ่องค่ะ อ่า มีคอสองอ่อง อ่องสองผูกโบนิดนึงค่ะ กำไลสี่ข้างครบถ้วนเนาะค่ะ หน้าตาสวยค่ะ ใบหูฟ้อนล้ำค่ะ อาจจะติดสายเพชรอุดรมากับแม่เพิ่นเนาะค่ะ เกิดจากการผสมหลอดค่ะ ผสมเทียมของพ่อเก้าเจริญกับแม่สายเพชรอุดรที่มีความสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบกว่าเซนอยู่ค่ะ แม่ของเขา ตัวนี้ก็ได้ปันมาค่ะ ห้อยเพิ่นเอามาให้ตอนพี่น้ำพลอยอายุสิบสี่เดือนจ้ะ ตอนนี้ก็ อยู่ที่สองปีกับหนึ่งเดือนแล้ว เริ่มเป็นสัตว์แล้วค่ะ แต่ฟันน้ำนมยังแน่นอยู่เนาะจ้ะ ไหนให้แม่ดูสิลูก เขาเพิ่นงามจ้ะ หน้าตาเพิ่นคม หางก็สวยค่ะ หางลาม หางเป็นพวง ฝากพี่น้องค่ะ ติดตามพัฒนาการของพี่น้ำพลอยนำเด้อค่ะ คอกน้อยๆที่ดีพร้อมฟาร์มฮักค่ะ มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีจ้า